สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันเกี่ยวกับ ประโยชน์ของ เห็ดสี่ชนิดนะครับ เริ่มแรกด้วย เห็ดแชมปิญองก็จะยับยั้งการเจริญเติบโตของ เซลล์มะเร็งเต้านม ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการเติบโตของเชื้อไวรัส ลดระดับคอเลสเตอรอลและไขมัน ช่วยบำรุงกำลัง ขับล้างสารพิษที่สะสมในร่างกาย เห็ดตัวต่อไปก็จะคือเห็ดถั่งเช่านะครับ หรือคอร์ดิเซปเนี่ย ก็ช่วยปรับ การทำงานของหัวใจ ปรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ลดไขมันในเลือด บำรุงร่างกายและ เสริมสมรรถภาพ ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยบำรุงไต นะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นประโยชน์ จากเห็ดหลินจือช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ในร่างกาย ช่วยการทำงานของ ตับและยับยั้งเซลล์มะเร็ง รักษาอาการภูมิแพ้ ลดความดันโลหิต บรรเทาอาการของโรคเบาหวาน ช่วยบำรุงผิวพรรณให้อ่อนเยาว์ ลดความเสี่ยง การเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ เห็ดอีกตัวนึงก็คือเห็ดยามาบุชิตาเกะ ป้องกันสมองเสื่อม ช่วยฟื้นฟูสมอง โรคซึมเศร้ากระวนกระวาย ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการอักเสบ แผลในกระเพาะอาหาร ป้องกันการ เติบโตของเนื้องอก โปรดฟังอีกครั้งสรุป เห็ดสี่ชนิดก็จะมีเห็ด แชมปิญอง ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง เห็ดคอร์ดิเซปช่วยฟื้นฟูการทำงานของไตบำรุงเลือด เห็ด ลิชชี่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว เห็ดยามาบุชิตาเกะช่วยบำรุงร่างกายให้มีพละกำลังครับ เห็ดทั้งสี่ชนิดนี้เนี่ยอยู่ใน กาแฟลึกลับตัวหนึ่ง ถ้าอยากจะทราบว่ากาแฟนั้นมีชื่อว่าอะไร โปรดติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่าน